180ครับ180มาเลยครับ สวยๆเลยวันนี้ครับ
หลังร้าน190หน้าร้านเลย
อ๋อ
คนกันเองก็170แล้วนะ
105 <laughs> ขาประจำต้องพิเศษนะครับเนาะ ลูกย่อมย่อมมีนะครับผมร้านป๋าอ้วนนะครับเปิดแล้วเปิดแล้ว มาเลยครับ ตลาดนัดปตท.หัวตะเข้ลาดกระบัง
ดี
ชอบเนื้อไหนก็สั่ง ป๋าอ้วนได้เลย
เมื่อวานหรือวันไหนที่ไม่มีทุเรียน
หวานมี5 ลูก
3 วันแล้วเมื่อวานนี้มี5 ลูก หมดเกลี้ยงเลย
โต
ลูกค้า มาเยอะแล้วนะทุกคนมาเลย ชอบเนื้อแบบประมาณไหนก็บอกป๋าอ้วนได้เลย ผู้ช่วยไปใช้ละปะไปทำภารกิจบ่ กำลังเดินทางมาคนผู้ช่วยบอก
ว่า ยังนะ ประมาณ100 ขอบคุณครับ ไม่เยอะไม่เยอะ
ลูกค้ามาเรื่อยๆ <laughs> ดูเนื้อก่อนลุ้น ได้
ยางแจกไปลูกเดียว
บ่เลือกเอา
479แก่ไหม เอ
แกะ
อ ตัวเพิ่งจะเข้าเมื่อกี้นี่แหละสองคน นั่งจนเมื่อยแล้วเนี่ย
<laughs> เพิ่งเปิดตลาดเพิ่งเปิดตลาด
อย่าไปจ้องขนาดนั้นดิเฮ้ยจ้องอะไรนักหนา
พูด ลุ้น
กลัวหายไง
รุ่นลูกค้ารุ่นอยู่
มันก็พอได้อยู่
ใช่
มันจะไปไหนกันนี่
ชิมไปด้วย
หวานเกิน
พูดล่ะบาส มารอบแรกเยอะกว่านี้นะ น่าแกขายแป๊บเดียว
นี่กี่คน3 คน
ไม่เละหรอกเนาะ
เอ
ใช่
นี่ ถ้ากินหวานๆก็ประมาณนี้แหละแต่ลูกนี้จะเปิดน้ำไปนิดนึง
ใช่ ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่ทันแล้ว
เท่าไหร่วะเนี่ย
เดี๋ยวป๋า
479
476
เดี๋ยวป๋าเพิ่มให้
ไม่เพิ่มหรอกไม่สวยไม่สวยอย่าเพิ่มให้
ว้า <laughs>
หน้าตาไม่สวย ใจถึงหรือเปล่าไม่รู้
วันนี้มาไม่สวย
ก็ว่าไงมาทุกวันมาสวยวันนี้ไม่สวย
เออ จำ
ทั้งที่คนเดิมนะ
คนเดิมใช่ไหม
ทำไมว่าความสวยนั้นมันทำได้กันเหรอวะ
เออ
อยากสวยวันไหน ก็สวยไม่อยากสวยก็ไม่สวยใช่ไหม
มาเลย เยอะนะครับ
อยู่บ้านก็ไม่ต้องสวยไงสวยทำไม ต้องออกข้างนอกไง
สวยก็สวยอยู่บ้านเดี๋ยวออกข้างนอกจะสวยทำไม
เอา เราไปเที่ยว
ไปเที่ยว ไปเที่ยวก็ไปกับผัวแล้วจะไปสวยทำไม
ไปกับผัวไปเที่ยว
ไปกับเพื่อนป๋าก็
ไอ้พวกนี้พวกปากแข็งไปกับเพื่อน
ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนจริงๆ
แล้วผัวไปไหนนอนบ้านผัวนอนที่บ้าน จะบ้าอะไร ผัวทำงานเมียบอกไปเที่ยว คิดได้เนี่ยพวกเนี้ย
470เท่าไหร่
หกก็หกห้าก็ห้าเอาทำเอาเอง
อะไร 470นั่นน่ะ
ทวด ลดให้
ถ้าได้หน่อยนะ
476ด้วย
ถ้าไม่ได้มันโดนหน้าอยู่นะพวกเวียนนู่น
ครับ
ไม่ขนาดนั้นลุงก็
อ๋อ
นี่จะเด็ด
ลูกสาวบีบลูกสาวบีบ
จะเด็ดไปแล้ว
เอาลุงจะได้กินไหมวันนี้
เด็กน้อย
ทำไม
เด็ดไม่ไป
โอ้ได้เดือนละ3,500เหมือนพี่เลย พี่เนี่ยเดือนละ3,500นะ
แกแพ็ค
500ก็
เปิดปุ๊บติดปั๊บเปิดปุ๊บติดปั๊บอ่ะ
หมุน
ไม่ใช่
วันนี้เน็ตล่ม ของผมยัง
ทุเรียนไหมครับ
ไม่เขาบอกว่า
เอาไม่
ไม่
มันหมอจ่อพอดีเลยว่ะ
ไม่พอดีเลย
ทุเรียนไหมครับไม่เขาก็ต้องคุยโทรศัพท์เขาพอดีไม่ครับ
เขาคุยด้วย
โอ้ตายแล้วไม่ได้กินแล้วทุเรียนวันนี้เน็ตใช้ไม่ได้เลย
ใช่
ไม่ได้กิน
ตายแล้ว
มา
ก็มันไปแล้วอ่ะลุงไม่ใช่อะไร
ต้องนี่แล้วต้องได้นี่ละไอ้อะไรวะ ขายทุเรียนล้างแล้ว ขายทุเรียนทั่วไทยแล้วมั้ง
พิกัดร้านป๋าอ้วนตลาดนัดปตท. หัวตะเข้ลาดกระบังหรือไม่ก็ปักหมุด ร้านยากันเองเภสัชได้เลยนะครับผมขออนุญาต เอ่ยชื่อนะเพราะว่าหมุดมันอยู่ตรงนี้นะครับ มาแพ็คให้ลูกค้าเลย
ได้กิน
ลูกไหน
กินฮักอยู่นะ
ภู
เอาไปกินเถอะวันไหนว่างแล้วมาสั่งกัน
สวย เรียบร้อย
นี่ก็จะไม่ได้กิน กินไหมเนี่ยจะพาให้กินอีกกินไหม
กิน
เย็นอยู่หนูก็กินด้วยนะ
ไม่ได้ห่อนะกินนะ
ไม่ใช่ให้ลูกค้านะ
ซื้อได้ขอชิมหน่อย
ใช่ ลูกค้าประจำเนาะครับเนาะ พูดนะ
ใกล้กับบ้าน คืนนึงแล้ว
ชัวนี่ ภู หวานป่ะครับ
หวานมากเลยอ่ะ
โคตรหวานอ่ะ
หวานคือเรา
หวาน
แซ่บ
หวานมาก
หวานมากก็ไม่ไหวน้ำตาลขึ้น
แพ็คแพ็คแพ็ค
สีมันไม่เข้มหรอกทุเรียนอ่ะ
เข้มเหรอป่ะ
แบบแม่งโคตรหวานเลย หวานมันเลย
หวานมันเลย
หวานหวานอยู่
โอ้ไม่เขา
มีแต่มึงอะดวงซวย
เป็นยังก็
ซื้อของอ่ะมึงไม่เชื่อกูก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เราเลือกเองใช่ไหมเลือกเองใช่ไหม
อยากได้รุ่นนี้เอารุ่นนี้เอานี้เลย
ใช่ ถ้าเราเลือกเองเป็นแบบนี้แหละพี่จริง แต่ถ้าพ่อค้าเลือกให้เราดูว่าลูกไม่สวยนะแต่เนื้อมันได้นะ
บัวฝรั่ง บัวจีนแล้วลูกเป็นยังไงอะ
ฝรั่ง ฝรั่ง ลูกออกมาเป็นไงใช่ไหม ผัวจีน เนี่ยโรงแรมอะไรนะ
โกลเด้น
โกลเด้น
โกเยอ
โกลเด้นโกเยอร์ ปักหมุดที่โรงแรมนี้ก็ได้เลย
อันนี้ซิลเวอร์โก อะไรวะ ซิลเวอร์โก
หรือไม่ก็ปักหมุดที่ร้านยากันเองเภสัช ร้านบะอ้วนก็จะอยู่นี่ตรงข้ามเยื้องๆกันนี่ใกล้ๆเอง ขายทุกวัน ช่วงนี้ ทุเรียนอาจจะสุกไม่ทัน บ้างนะครับ
ใจดีชิมก็ได้
ชิมเอาชิม
กินได้ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น
<laughs> ผู้สายก็ซิมได้
ผู้ชายหน้าตาบ่ดีบ่ให้กินดอกมันเปลืองของ
ว่า <laughs>
ว่าไงน้อง ที่ใส่ที่ลอย60วันนี้สั่งแล้วซ้ำแล้วก็ผิด จะดีใจ
ช่วงนี้แก ป๋าอ้วนเพิ่งมาถึงตลาด เพิ่งลงตลาด
โอ้รวยแล้ว
เบิ่งยังไง
เอาอยู่เดียวนะ
ก็เขาว่าเดี๋ยววันไหนมาเอาคืนให้ได้เลย
เชื่อกูเลย